สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง อิคคิว Channel นะคะ ก็ช่วงนี้นะคะก็จะยังไม่เจอน้อง อิคคิว นะคะ เพราะว่าแม่พาน้อง อิคคิว ไปอยู่ที่ต่างจังหวัดกับยายนะคะ ช่วงปิดเทอมแล้วก็โควิดระบาดด้วยนะคะ ก็เลยพาน้องไปอยู่กับยายนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แล้วก็จนกว่าน้อง อิคคิว จะมานะคะ แม่แรมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่มีน้อง อิคคิว นะคะ ก็ดูแม่แรมกับพ่อไปก่อนนะคะ วันนี้เราจะมาทำความสะอาดบ้านกันนะคะ หยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าพ่อทำอะไรอยู่นอกบ้านนะคะ นี่นะคะพ่อบอลก็กำลังทำความสะอาดกระจกหน้าบ้านอยู่นะคะ เพราะว่าเราสัมผัสเข้าออกทุกๆวันนะคะ เราก็ป้องกันไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพ่อบอลนะคะว่าทำไงกันบ้างฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ปกติจะมีน้อง อิคคิว นะคะ มาช่วยด้วยนะคะ ก็ตอนนี้น้องไปอยู่กับยายนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ช่วงปิดเทอมด้วยนะคะ พวกเราก็จะเงาๆหน่อยอยู่กันสองคนก็หาอะไรทำนะคะ ก็ทำความสะอาดบ้านวนไปค่ะ หลังจากเช็ดกระจกเสร็จแล้วจะทำอะไรต่อคะ
นี่นี่ นิทาน
รีดผ้าก็เป็น <laughs> ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นการป้องกันเชื้อ เพราะว่าใช้ความร้อนนะคะ พ่อก็จะรีดผ้าอีกนะคะ ก็จะเช็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกระจกสะอาดนะคะ แล้วก็บริเวณเขาเรียกอะไรนะ ที่เปิดปิดใช่ไหม ใช่ นั่นแหละ ตรงนี้เราสัมผัสบ่อยนะคะ เราก็จะทำความสะอาดนะคะ ช่วงนี้นะคะ แม่ก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ แต่ก็จะไม่มีน้อง อิคคิว นะคะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ จนกว่าจะเปิดเทอมนะคะ หรือไม่ก็โควิดซาลงนะคะ เราก็จะรับน้องมาอยู่กับพ่อกับแม่นะคะ ระหว่างนี้แม่ก็จะทำคลิปให้ เอฟ ซี น้อง อิคคิว ได้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าเราทำภารกิจอะไรบ้างในแต่ละวันนะคะสำหรับ เอฟ ซี คนไหนนะคะ ที่คิดถึงน้อง อิคคิว นะคะ ก็เปิดเข้าไปดูคลิปเก่าๆก่อนนะคะ เดี๋ยวหลังจากโควิดซานะคะ หรือว่าโควิดดีขึ้นนะคะ เราก็จะรับน้องกลับมา แล้วก็ทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูกันเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่ทำความสะอาดกระจกหน้าบ้านเสร็จนะคะ ก็มาฉีดแอลกอฮอล์ที่ลูกบิดนะคะ เพราะว่าลดการ เป็นการฆ่าเชื้อโรคต่างๆนะคะ เพราะว่าเรามาสัมผัสลูกบิดเปิดปิดอยู่ตลอด ในห้องด้วยไหมอ่ะ แล้วก็ฉีดลูกบิดทั้งหมดนะคะ ที่มีการสัมผัสจากเรา นะคะ สบายใจหายห่วงนะคะ เพราะว่าเรา ฆ่าเชื้อทุกที่นะคะ แม้กระทั่งที่โต๊ะ ที่เราวางของนะคะ อันนี้ก็ฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อไปแล้วนะคะ แล้วก็ที่ไหนอีก ห้องน้ำนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ รอติดตามคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะ ทำภารกิจอะไรมาให้ เอฟ ซี ได้ดูกันอีกนะคะ ในคลิปหน้า วันนี้เราก็ทำความสะอาดมาทั้งวันแล้ว ก็ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ